แทบอึ้ง คู่รักหมื่นล้านบินแต่ละรอบใช้สิ่งนี้ ศรีริต้า-ไฮโซกรณ์ พาลูกชายไปเที่ยว หลุดโฟกัสมีแบบนี้บนเครื่องบินด้วย หลังเข้าพิธีแต่งงานและจดทะเบียนสมรส นางเอกแห่งทุ่งลาเวนเดอร์ ศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช และสามีกรณ์ ณรงค์เดช ก็ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ หลังศรีริต้า เจนเซ่น ให้กำเนิดลูกชายคนแรก น้องกวิน ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านศรีริต้า เจนเซ่น กรณ์ ณรงค์เดช หลงลูกชายน้องกวินแบบสุดๆ และต้องบอกเลยว่าน้องกวินนั้นหน้าตาดีมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านศรีริต้าบินไปเที่ยวซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียกันทั้งครอบครัว โดยงานนี้ชาวเน็ตแอบเห็นห้องส่วนตัวบนเครื่องบินศรีริต้า ต้องบอกเลยว่าหรูหราสมฐานะสะใภ้หมื่นล้านจริงๆ